สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวถึงราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ สามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราไว้ได้เลยนะครับ มีทั้งราคาเครื่องพร้อมโปรแล้วก็เครื่องเปล่าแบบไม่ติดสัญญานะครับ มาอัปเดตให้ดูกันทุกรุ่น แล้วก็ทุกเดือนแบบนี้ หรือว่าถ้าท่านอยากจะดูราคาของ iPhone รุ่นไหนนะครับ อยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องรีวิวให้ดูอีกครั้ง ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะครับ วันนี้เราจะมาส่งท้ายกันด้วย ราคาแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro นะครับ ซึ่งรุ่นต่างๆ ผมก็ได้ทยอยอัปเดตกันมาจนครบแล้ว เดี๋ยวในเดือนหน้านะครับ เราก็จะมีมาอัปเดตให้ดูกันเหมือนเดิม ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับ เราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ารุ่นไหนที่ลดราคาน่าสนใจที่สุดนะครับ แต่ว่าวันนี้มาดูโปรล่าสุดของ iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max กันก่อนนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ เริ่มดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับ iPhone 11 Pro Max จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ ราคา 36,900 บาท เป็นความจุ 64 กิกนะครับสำหรับตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 11 Pro Max จาก Lazada นะครับ 36,900 บาท ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ แต่ว่าราคายังสูงอยู่นะครับ ดูต่อกันที่ iPhone 11 Pro นะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio เหมือนกัน จากราคาปกติ 35,900 บาทนะครับ ลดเหลือ 28,900 บาท ซึ่งก็มีการลดราคาลงมาให้พอสมควรนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้ วิธีการชำระเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิม สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ ก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็มนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูต่อกันที่ Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio เหมือนกันนะครับ สั่งซื้อร้านนี้อุปกรณ์ให้มาครบเซตนะครับ ก็คือได้ทั้งตัวเครื่องสายชาร์จ หูฟัง แล้วก็หัวชาร์จนะครับ จากราคาปกติ 39,900 บาท ลดเหลือ 34,900 บาทนะครับวิธีการชำระเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้ทั้งหมดนะครับสั่งซื้อร้านนี้ฟรีค่าจัดส่งในส่วนของสีมีให้เลือกเกือบจะครบทุกสีนะครับจะขาดก็คือจะเป็นสี Midnight Green เท่านั้นสำหรับความจุก็ 64 กิกนะครับท่านใดที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ปิดท้ายกันที่ iPhone 11 Pro นะครับจาก Shopee เหมือนกันสินค้าราคาพิเศษนะครับความจุ 64 กิกเป็นเครื่องโมเดลไทยเครื่องศูนย์นะครับจากราคาปกติ 35,900 นะครับลดเหลือ 24,900 บาทสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้สำหรับ iPhone 11 Pro Link ของ Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะมีเขียนไว้ว่าเป็นของ Lazada หรือว่าของ Shopee นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ Lazada แล้วก็ Shopee ที่ผมได้เลือกออนไลน์ที่มีราคาน่าสนใจที่สุดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันสำหรับคนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 Pro Max หรือว่า iPhone 11 Pro นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าท่านมีงบอยู่ประมาณนี้แนะนำเป็น iPhone 12 หรือว่า 12 Pro Max จะดีกว่านะครับราคาก็ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเราเราก็มี iPhone หลายรุ่นนะครับไว้ให้ท่านได้สั่งซื้อกันวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับเหมือนเดิมเลยท่านกดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับเมื่อกดแล้วลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เรามีทั้ง iPhone รุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่านะครับไว้ให้ท่านได้สั่งซื้อกันจะแยกเป็นประกันศูนย์แล้วก็ประกันล้านนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อแนะนำให้อ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อนนะครับสอบถามกับทางแอดมินให้เข้าใจก่อนว่าตัวเครื่องที่ท่านจะซื้อเป็นประกันศูนย์หรือว่าประกันล้านนะครับซึ่งราคาก็จะต่างกันไปอย่างเช่น iPhone 12 Pro นะครับเป็นเครื่องประกันศูนย์ 36,500 บาท iPhone 12 mini นะครับเราขายอยู่ที่ 22,500 เป็นเครื่องประกันศูนย์ส่วน iPhone XS Max นะครับ 18,900 บาทรุ่นนี้เป็นเครื่องไทยประกันล้านนะครับก็จะต่างกันแบบนี้ส่วน iPhone รุ่นเก่าอย่างเช่น iPhone 8 Plus นะครับเครื่องไทยมือ1นะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ราคา 12,500 บาท iPhone 8 นะครับเครื่องไทยเช่นเดียวกันราคา 8,900 ด้านล่าง iPhone 7 Plus นะครับ 8,900 บาทแล้วก็ iPhone 7 6,900 บาทซึ่งทุกเครื่องก็จะเป็นประกันล้านนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นท่านใดที่สนใจนะครับกดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างแล้วก็เข้ามาแชทสอบถามกับทางแอดมินของเราแล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้ง่ายๆนะครับเก็บเงินปลายทางได้ทุกเครื่องแล้วก็มีประกันให้1ปีทุกเครื่องเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นประกันล้านหรือว่าเป็นประกันศูนย์ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro นะครับเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านค่าย AIS นะครับ iPhone 11 Pro Max ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับเป็นความจุ 64 กิกส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตหรือว่าโปรรายเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 โปรถ้าย้ายค่ายมีส่วนลดให้อีก 1,000 บาทนะครับมาดูกันที่โปรด้านบนกันก่อนเป็นรายเดือนเดือนละ699 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 28,200 บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 29,200 บาทถัดลงมานะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 26,200 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 28,200 แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อเครื่องได้ราคา 24,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 27,200 บาท ด้านล่างเป็นสำหรับลูกค้าเติมเงินของ AIS นะครับ ซื้อได้ในราคา 30,400 บาท ดูต่อกันที่ iPhone 11 Pro นะครับ จากค่าย AIS เหมือนกัน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 30,900 เป็นความจุ 64 กิกนะครับ ส่วนโปรโมชั่นรายเดือนมีทั้งหมด 3 โปรเหมือนกัน ดูกันที่โปร 699 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 22,700 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 โปร 1099 ซื้อได้ราคา 27,000 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,200 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 24,900 นะครับ ส่วนโปร 1499 ซื้อได้ราคา 18,700 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,200 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 24,900 ด้านล่างก็จะเป็นสำหรับลูกค้าเติมเงินนะครับ ซื้อได้ในราคา 26,400 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop นะครับทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ 64 กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,900 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 24,200 บาทนะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 นะครับสำหรับโปรนี้ตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อเครื่องได้ราคา 26,200 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 28,200 บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องสำหรับโปรนี้นะครับประมาณ 29,270 บาท ส่วน iPhone 11 Pro จาก dtac นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 18,700 เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 ถัดลงมาก็จะเป็นโปร 1099 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 27,000 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 24,980 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 22,700 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 24,840 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro จากค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ 64 กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมี 2 แบบ ก็คือคนที่ไปเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา 24,200 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 24,200 เหมือนกัน แต่ว่าโปรนี้ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น ส่วน iPhone 11 Pro นะครับ ความจุ 64 กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 30,900 โปรรายเดือนก็จะมี 2 แบบเหมือนกันนะครับ ลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา 18,700 มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา 18,700 โดยที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าย้ายค่ายมีส่วนลดให้อีก 1,000 บาทนะครับ ก็จะสามารถซื้อได้ในราคา 17,700 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ก็ลองไปสอบถามรายละเอียด หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada รวมไปถึงอยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเราก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ LINE แอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ